เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะฮะซึ่งหุบเขาซีซั่นนี้นะครับก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะนะฮะก็เข้าไปดูกันเลยนะฮะหุบเขาซีซั่นนี้นะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับใครที่เก็บโทเค็นได้เท่าไหร่กันบ้างฮะเพียงพอต่อการแลกเจ้าของชิ้นนี้หรือเปล่าฮะนี่ฮะเจ้าฟุตบอลทองคำนะครับผมเนาะแต่ผมจะเรียกว่าไก่แล้วกันนะเจ้าไก่ฟุตบอลเนี่ยผมใครที่มีโทเค็นเพียงพอที่จะแลกบ้างฮะใครแลกได้บ้างฮะยกมือขึ้นฮะผมก็ได้เก็บโทเค็นให้มันเพียงพอที่จะแลกได้เนาะนะครับจริงๆเนี่ยผมจะเก็บให้มันแลกได้เพชรสามสิบเม็ดด้วยนะแต่ว่ามันแบบว่ายังไงล่ะหุบเขาจับไก่ฮะคุณผู้ชมนะครับมันเก็บโทเค็นค่อนข้างยากครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะเออมันก็เลยแบบว่าทำให้เราเนี่ยมีความแบบว่าเก็บยากนิดนึงนะฮะในสำหรับโทเค็นเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแลกไปเลยนะครับสำหรับเจ้าฟุตบอลทองคำนี้นะฮะกดแลกไปเลยนี่ อ่าโทเค็นผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับอ่า นี่ฮะโทเค็นเหลือแล้วก็เอามาแลกของพวกนี้ได้นะครับคุณผู้ชมเนาะนะก็แลกมาครับนี่เออผมจะแลกเป็นแลกเป็นอะไรดีแลกเป็นเอาเป็นอีเตอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชม อ่าแลกอีเตอร์แล้วกันนะครับเอาไว้ขุดเหมืองนะคุณผู้ชมโอเคนะครับโทเค็นของเราก็ไม่เพียงพอที่จะแลกของชิ้นไหนแล้วนะฮะเราก็กดนี่ครับมาที่หน้านี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมในทุกๆคลิปนะฮะในคลิปหุบเขาจบนะฮะอย่าลืมนะครับกดออกจากหุบเขาด้วยนะครับวิธีกดออกจากหุบเขาทำไงนะก็กดมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็กดคำว่าออกจากหุบเขานะฮะแล้วจากนั้นนะฮะก็กดออกจากหุบเขาอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมครับอย่ากดคำว่ากลับนะถ้ากดกลับมันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะฮะกดออกจากหุบเขานะครับผมแล้วก็กดออกจากหุบเขาอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บอ่ะแต่อีกครั้งเพื่อยืนยันนะครับนี่ เรียบร้อยครับวิธีออกจากหุบเขาก็ง่ายๆนะครับคือแบบในคลิปเก่าๆเนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์ถามแบบเฮ้ยพี่ทำไมหุบเขาซีซั่นนี้เล่นไม่ได้เลยอะไรยังไงนะครับคือถ้าคุณไม่กดออกจากหุบเขาเนี่ยคุณก็จะเล่นหุบเขาไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็นั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับเวลาหุบเขาซีซั่นใหม่มานะครับหรือว่าหุบเขาซีซั่นนั้นจบเนี่ยก็อย่าลืมกดออกจากหุบเขากันด้วยนะฮะโอเคครับแล้วก็การแข่งม้าในสำหรับสัปดาห์ใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในสำหรับแข่งม้าสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นแข่งม้าปกติธรรมดาทั่วไปเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะก็ไม่มีกฎพิเศษอะไรมากมายนะฮะก็แข่งม้ากันไปนะครับผมเนาะสำหรับเอ่อบ้านไหนนะฮะที่แข่งม้านะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะมาฮะเรามาดูรางวัลหุบเขาซีซั่นนี้กันหน่อยฮะนี่เลยครับฟุตบอลทองคำนะฮะนี่ เอามาวางไว้ตรงสวนเราเลยนะครับเอาวางคู่กับนี่ครับหุบเขาเออรางวัลหุบเขาซีซั่นที่แล้วเนาะนี่ครับนี่เอาวางใกล้กันเลยนะฮะ นี่ใครที่พลาดไปนะครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเออหุบเขารอบต่อไปมานะฮะในเดือนหน้านะครับก็จะมีรางวัลหุบเขาแบบใหม่นะฮะมาเนาะนะครับซึ่งรางวัลหุบเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเนาะไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ก็ว่ากันไปนะฮะในสำหรับหุบเขาเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย